สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำเล็บลายฮาโลวีนให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้จะเป็นสีนีออนนะคะ แล้วก็มีสี paint สีขาวนะคะ วันนี้จะติดเป็นติดเพชรด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะเป็นเล็บ PVC นะคะ ที่เราทาเบสนะคะ แล้วก็ทาสีดำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อบเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะ paint นะคะ เราจะใช้สีขาวนะคะวันนี้เราใช้สีขาว paint นะคะ จากกระปุก วันนี้เราจะใช้พู่กันหัวแหลมๆแบบนี้นะคะ แต่วันนี้จะใช้เบอร์สั้นนิดหนึ่ง เริ่มกันเลยนะคะ ให้เรา paint สีขาวทั้งหมดเลยนะคะ นี่เราจะ paint ไปก่อนแล้วเราจะมาจัดเรียงเล็บอีกทีหนึ่ง โอเค ตอนนี้เราก็ paint เรียบร้อยแล้วนะคะ อบได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทาสี นีออนนะคะ ข้างบนเขานะคะ โอเค อันนี้เราจะใช้สีชมพู เวลาทาก็ทาออกมาตรงสีข้างๆสีขาวได้เลยนะคะ ให้ล้นออกมาที่สีดำได้เลย ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อบสีนีออนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมนะคะ อันนี้เป็นสีขาวนะคะ แต่เป็นสีขาวจากขวดนะคะ แบบนี้เดียวพอนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ใช้ตัว เจลละลายหินอ่อนนะคะ แต้มข้างๆกัน เสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะ ใช้สีขาวนะคะ แต้มเจลละลายหินอ่อน เล็กน้อยนะคะ ค่อยๆลากนะคะ แต่ปลายพู่กัน กลางๆนะคะ กลางๆเส้นที่เราทำไว้ เอาแต่ปลายพู่กันนะคะ ค่อยๆทำนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะติดเพชรนะคะ ก็ใส่กาวเจลนะคะ เราจะติดแค่ปลายๆนะคะ นี่นะคะ อบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ำ ตรงเพชรนะคะ ขอบๆนะคะ เขาจะได้ไม่หลุดเร็วนะคะ ถ้าเพชรเป็นเหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะ ให้เรา ย้ำขอบๆนะคะหรือไม่ใครอยากทาทับก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนสุดท้ายก็ ให้มาเช็ดหน้าเล็บ ให้มาเช็ดที่เพชรนะคะ ก่อนที่จะเข้าตู้อบ นะคะ สามารถ ถ้าเราทาไปหมดเลยเนี่ย เขาจะไม่เห็นเหลี่ยมเพชรเห็นไหมคะ เราต้องเช็ดก่อนเข้าตู้อบนะคะ เช็ดด้วยสำลีนะคะ กับ แอลกอฮอล์ เช็ดข้างบนเพชร จะได้เห็นเหลี่ยมเขา อบนะคะ ตอนต่อไปนะคะ ทาเจลหนึบทุกเล็บเลยค่ะ ที่ร้านชอบที่จะทาเจลหนึบก่อนนะคะ เพราะว่าทำให้หน้าเล็บ หนาขึ้นนิดนึงด้วยนะคะ แล้วก็ที่เราเพ้นเนี่ยค่ะ เขาจะมีความนูนๆ เวลาทาเจลหนึบไปเขาก็จะเรียบก่อนที่เราจะทา top นะคะ บางทีเพ้นไปนูนๆทา top ไปเล็บก็ นูนๆเป็นลูกคลื่นนะคะ ทาเจลหนึบก่อนทา top ก็เรียบขึ้น แล้วก็ ทำให้หน้าเล็บก็หนาขึ้นมาหน่อยนึงด้วยนะคะ อันนี้เราก็ทำเหมือนเดิมได้นะคะ สุดท้ายเราก็มาเช็ด ที่เหลี่ยมเขานะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเช็ดนะคะ อบนะคะ 60 วินะคะ ลืมเช็ดเหลี่ยม เดี๋ยวเราเช็ดเหลี่ยมก่อนนะคะ อบนะคะ 60 วิค่ะ ต่อไปนะคะ ทาตัวท็อปนะคะ ทาท็อปลูกค้าก็ทาหนานิดนึงนะคะ เวลาลูกค้าไปโดนอะไรก็จะได้ทนทานนะคะ เช็ดเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ อบนะคะ 120 วิไปเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เล็บลายฮาโลวีนนะคะ อันนี้ก็ทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าก็ต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่าต้องแซมสีขาวกลางๆนะคะ ก็เลยต้องใช้เวลา ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube นะคะ Nano Nail DIY นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆของทางร้านนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ